สวัสดีครับ พบกันกับณัฐพัชร์นะครับ กับเพจของเกษตรพอเพียงไร้สารพิษนะครับ ตามสโลแกนที่ว่า ไร้สารพิษมีคุณภาพ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้เราจะมาทำวิธีการทำการหมัก น้ำหมักซาวข้าวจุลินทรีย์นะครับ ที่เราจะใช้กับ ในด้านของสิ่งแวดล้อม นะครับ ก็อย่างเช่นที่ว่าปรับสภาพน้ำเสีย ย่อยสลาย ดับกลิ่นเหม็น ช่วยปรับสภาพ ย่อยสลายต่างๆได้นะครับ แล้วก็ในด้านของการเกษตรนะครับ ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ เราช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน ทำให้ดินร่วนซุยนะครับ เหมาะแก่การปลูกพืชนะครับ ส่วนผสม อของเรานะครับ ก็มี อย่างแรกคือ น้ำหมักซาว น้ำซาวข้าวใหม่ๆนะครับ คือน้ำซาวข้าวที่ได้จาก การหุงข้าวนะครับ ซึ่งจะมีทุกครัวเรือนนะฮะ คือเราไม่ต้องทิ้งนะครับเราเราจะเราล้างข้าวหรือว่าซาวข้าวแล้วก็เก็บไว้ แล้วทำเป็นขยายจุลินทรีย์ดีกว่านะครับนะฮะ <coughs> ดีกว่าที่จะปล่อยให้มัน ลงไปตามท่อน้ำเสียแล้วจะบูดแล้วก็ทำให้สภาวะสิ่งแวดล้อมจะเสียไปนะครับ <laughs> นะครับ <coughs> อย่างที่สองนะครับคือจุลินทรีย์นะฮะอันนี้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะฮะ คือ กลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพนะครับ หาซื้อได้ง่ายครับ ที่โฮมโปร ทุกสาขานะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับนะครับ <coughs> ที่จัดจำหน่ายโดยบริษัท อี เอ็ม นะ เอ็มโลเอเชียจำกัดนะครับอยู่ที่ อำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยานะครับ <coughs> ครับ ส่วนผสมต่อไปนะคือกากน้ำตาลนะครับอย่างนี้กากน้ำตาลเป็นอาหารของจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ ถ้าเราไม่มีกากน้ำตาลเราสามารถใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ อันนี้คือส่วนผสมของ น้ำหมักซาวข้าวจุลินทรีย์นะครับ ต่อไป จะเป็นวิธีการผสมนะครับ วิธีการหมักนะครับ นี่คือแก้วนะครับแก้วสำหรับ สำหรับไอ้ผสมนะครับ เราก็จะเทเอา น้ำซาวข้าวนะครับใส่ในแก้วแก้วก่อนนะฮะ เพื่อเป็นการละลายจุลินทรีย์ อี เอ็ม กับกากน้ำตาลนะครับ อ่าครับ ก็อ่าน้ำซาวข้าวประมาณลิตรครึ่งนะหรือว่าหนึ่งขวดนะฮะ หนึ่งขวดน้ำ แล้วก็เท กากน้ำตาลเข้าไปก่อนนะฮะ ใส่ไปสัก สามช้อนก็ได้นะครับสามช้อนสามช้อนถึงห้าช้อน นะฮะ ประมาณนี้นะครับ อ่าต่อด้วย อี เอ็ม นะครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะฮะ คนให้อ่ากากน้ำตาลกับ อี เอ็ม มันน้ำละลายฮะ เราจึงต้องใช้แก้วลักษณะนี้นะครับ คนคนคน อ่าเมื่อคนละลายแล้วครับเราก็จะเทใส่ลงไปใน เทใส่ลงไปในขวด ที่มีน้ำซาวข้าวนะครับ แล้วปิดฝานะครับปิดฝา ครับก็เสร็จสิ้น ขั้นตอนของการการหมักนะครับ นะฮะ หลังจากหมักแล้วนะครับ เราจะปิดฝาให้มิดชิดนะครับ ให้สนิทนะฮะ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ไม่โดนแสงแดดในห้องอุณหภูมิปกตินะครับ เราจะหมักไว้เจ็ดวันนะครับ เจ็ดวัน ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับในระหว่างเจ็ดวันนี้นะครับ เราต้องมีการมาเปิดระบายแก๊สออกนะครับเป็นแก๊สของยีสต์เพราะว่ามีส่วนผสมของยีสต์จะมีแก๊สนะฮะ เราก็จะเปิดออกวันละครั้งฮะ หรือว่าเช้าเย็นก็ได้ครับเปิดให้ระบายแก๊ส ไปจนถึงเจ็ดวัน ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ลักษณะน้ำหมักซาวข้าวที่ดีนะครับ ลักษณะนี้ จะมีกลิ่นหอมนะครับ มีกลิ่นหอมบางทีอาจจะมีฝ้าสีขาวๆขึ้นมานะครับ ต่อไปการนำไปใช้นะครับ ก็สามารถใช้ในการปรับสภาพแวดล้อมครับ อาจจะเป็นในบ้านของเราเนี่ยครับในห้องน้ำนะฮะ ช่วยย่อยสลายนะครับ ป้องกันห้องน้ำอุดตันนะฮะเพราะมันเป็นจุลินทรีย์กลุ่ม ที่ย่อยสลายนะครับ ป้องกันหรือว่ากำจัดกลิ่นเหม็นในห้องน้ำ นะครับสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับ เราใช้เป็นในห้องน้ำเป็นประจำนะครับจะไม่ห้องน้ำก็จะไม่ไม่เต็มนะครับจะไม่มีกลิ่นเหม็น แมงสาบก็จะไม่ไม่เข้าในห้องน้ำ นะครับ หรือว่าเราจะผสมน้ำอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งร้อยฉีดพ่น ในบริเวณพื้นที่ที่มีกลิ่นเหม็นนะครับอาจจะเช่นกองขยะหรือว่าสิ่งแวดล้อมตามคลองน้ำก็ฉีดเข้าไปนะฮะ จะช่วยย่อยสลายลดกลิ่น กลิ่นได้นะครับนะนะครับ ใช้ในบ้านนะใช้ถูบ้านอะไรต่างๆก็ใช้ได้นะครับ นะทำความสะอาดบ้านนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถใช้กับการเกษตรนะครับ ใช้ฉีดพ่นหรือว่าราด ในพื้นดินหรือว่าต้นไม้นะครับ ช่วยให้อ่า ย่อยสลายพวกอินทรีย์วัตถุนะครับพวกใบไม้นี่จะย่อยสลายครับทำให้ดินร่วนซุยนะฮะ ทำให้ดินร่วนซุยและเหมาะ กับการปลูกพืชผักนะฮะนะฮะ หรือว่าใช้ในการทำความสะอาดบริเวณคอกสัตว์นะฮะเลี้ยงหมูเลี้ยงเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ ต่างๆนะครับช่วยลดแก๊สแอมโมเนีย ในโรงในคอกสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าใช้กับ สัตว์เลี้ยงในบ้านก็ได้นะครับพวก แมวสุนัขนะฮะที่อยู่ในบ้านฉีดบริเวณที่อยู่อาศัยครับ ป้องกันพวกแมลงวัน ดับกลิ่นได้นะครับ นะครับ ก็ขั้นตอนก็มีแค่นี้นะครับ ในเรื่องของน้ำหมัก ซาวข้าวจุลินทรีย์นะครับ ถ้าใครมีอะไร สงสัยสนใจหรือว่าต้องการที่จะเรียนรู้ด้วยกันนะครับหรือว่าติชมนะก็สามารถ แสดงความคิดเห็นลงไปในคลิปนี้ได้นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนผสมหรือว่าขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยผมจะ แสดงลงไปเขียนลงไปในข้อความนะครับอ่าข้างล่างนี้นะครับนะฮะ ก็สำหรับคลิปคลิปคลิปนี้นะครับก็ขอเพียงแค่นี้นะครับนะถ้าสนใจหรือว่ามีประโยชน์ กับผู้ชมนะหรือว่าถ้าผู้สนใจนะฮะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าเราเรียนรู้มา เราก็ต้องปฏิบัตินะฮะ ปฏิบัติ ด้วยตัวเราเองนะฮะก็จะรู้ ว่าสิ่งนั้นมัน เป็นยังไงครับมันดีหรือไม่ดีหรือเป็นได้ผลยังไงครับแล้วก็มาบอกต่อต่อกันไปนะครับอ่า ก็ตามสโลแกนที่ว่านะครับไร้สารพิษ มีคุณภาพแล้วก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับนะก็สามารถติดตติดตามในเพจของเกษตร พอเพียงไร้สารพิษนะครับอ่าก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ อ่า มีกินมีใช้นะครับ แล้วก็มีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ